สวัสดีค่ะ มุกชัชยาค่ะ คุณผู้ชมคะ เรื่องราวนี้เนี่ยมันเริ่มมีข่าวลือซุบซิบซุบซิบในวงการเข้ามาอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมคะรวมไปถึงเรื่องราวที่แบบเฮ้ยขุ่นข้องหมองใจหลายๆคนก็อาจจะอยากรู้นะคะ เอาเป็นว่าไหนๆก็จะหยุดยาวสามวันแล้วค่ะคุณผู้ชมคะหลายๆคนก็คงจะแบบโอ๊ยฉันเหนื่อยฉันไม่ได้ไปไหนไถโซเชียลดีกว่าไถแบบดูข่าวสารบ้านเมืองข่าวสารดารงดารากันสักหน่อยดีกว่าเราเลยทำการหาการบ้านให้ชาวเน็ตทุกคนดีกว่าค่ะ ลองมาหาคำตอบกันดีกว่าค่ะว่า เอ๊ะ จริงๆแล้วเนี่ยคือใคร เออ เป็นโจทย์ปัญหาเดาเล่นๆแล้วกันค่ะ ใครที่ว่างๆ เบื่อๆ เหงาๆนะคะ หรือว่าไม่มี plan จะไปไหนในช่วงวันหยุดยาวนี้เนี่ย ลองมาบริหารสมองกันสักนิดนึงดีกว่าคุณผู้ชมค่ะ คำใบ้วันนี้ค่ะ โจทย์ปัญหาที่ให้เลย นางเอก อ่า นางเอกค่ะคุณผู้ชมค่ะ หนึ่งแล้วนะ นางเอกนะ จดทดไว้ก่อนสำหรับนางเอกคนนี้ค่ะ ไม่ธรรมดา อ่ะ สองไม่ธรรมดา นางเอกไม่ธรรมดา เพราะว่าเธอเนี่ยไม่ได้เรียบร้อยแบบในละคร เออ ในละครอาจจะเป็นแบบนี่สวัสดีค่ะ ตัวจริงไม่ใช่แบบนั้นค่ะ ตัวจริงกับในจอเนี่ยแตกต่างกันคนละเรื่องเลยนะคะ อ่ะ ใบ้ให้เพิ่มเติมอีกนิดนึง หนึ่ง อ่า คือเป็นเรื่องของนางเอก สอง ไม่ธรรมดา สาม ก็คือใบ้ให้อีกนิดนึงนะคะ ก็คือบอกว่านางเอกคนนี้เนี่ยมีสังกัด อ่ะ มีสังกัดแล้วนะ ไม่ใช่อิสระ ไม่ใช่นักแสดงอิสระนะคะ ซึ่งเสียงลือเสียงเล่าอ้างอันใดพี่เอ่ยก็จะถูกเมาส์ต่อกันต่อมาเรื่อยๆนะคะ จากช่างแต่งหน้า ก็บอกว่าเฮ้ยหรือว่าคนในกองถ่ายก็มีการซุบซิบซุบซิบกันอยู่นะคะ พอได้ฟังแล้วเนี่ยก็ต้องขนลุกค่ะ ไม่น่าเชื่อนะคะว่าจะกล้าทำได้ขนาดนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ เรื่องของเรื่องเนี่ยก็คือ เหมือนเวลาเธอมีการใกล้ชิดชายใดใช่ไหมคะ ไม่ว่าเขาจะมีเจ้าของหรือไม่มีเจ้าของ หรือว่าจะมีลูกมีเมียหรืออะไรก็ตาม ชีก็ no สน no care จ้ะ เพราะว่าใจมันร่ำร้องแปลกๆอะไรประมาณนี้นะผู้ชมขาอยากจะสานสัมพันธ์อันลึกซึ้งแบบไม่ผูกมัดอ่าประมาณว่าจานแตกก็แยกทางทำนองนี้นะคะผู้ชมขาโดยเธอเนี่ยจะมีการเริ่มจากการส่งสายตา อ่าปิ๊งส่งสายตาอันเร่าร้อนแบบว่าบางทีก็ออดอ้อนบ้างอะไรบ้าง แล้วก็หาจังหวะถึงเนื้อถึงตัวคุณผู้ชมขาถามว่าผู้ชายเนี่ยมันก็ไม่ใช่พระอิฐพระปูนถูกต้องไหมคะ ก็เลยแบบว่าเจอผู้หญิงทั้งทีเป็นนางเอกทั้งทีสวยด้วยอ่ะผู้หญิงมันมาทำอะไรแบบนี้มันก็แบบซูซาซาบซ่านถูกไหมคะ ใครมันจะทนไว้เล่าเออจะทนได้ยังไงถูกต้องไหมคะ แล้วพอได้มีการรับรู้เจตนาเจตนารมณ์ของฝ่ายหญิงแล้วเนี่ยว่าต้องการแค่แบบกินกันขำๆกรุบๆไม่ได้ผูกมัดไม่ได้มีอะไรเลยของฟรีของใหม่อ่ะเออคุณผู้ชมขาเป็นใครใครต้องสนใจถูกไหมคะมีเหรอคะชายใดไหนเล่าจะไม่สนใจแบบนี้ปฏิเสธได้ลง น้อยค่ะผู้ชมขานี่เลยเป็นที่มาของฉายานางเอกกินรอบวงค่ะผู้ชมแต่จะจริงเท็จยังไงเนี่ยก็ไม่ขอ confirm นะคะย้ำเลยค่ะว่าไม่ขอ confirm เพราะเรื่องนี้เนี่ยไปฟังเขาเมาส์กันมาอีกทีจากในกองจากในวงในนะคะใครที่พอจะรู้ข้อมูลของฉายานี้เนี่ยก็ลองบอกลองทักทายกันมาได้นะคะเผื่อจะเป็นโจทย์ให้ชาวเน็ตเนี่ยเอาไปเมาส์ในช่วงวันหยุดยาวนั่นเองค่ะผู้ชมค่ะหนึ่งเป็นนางเอกสองไม่ธรรมดาสามกินรอบวงอะแล้วก็สี่ไม่เรียบร้อยแบบในจอด้วยนะคะผู้ชมคะใครที่พอจะเดาได้ลองคอมเมนต์บอกมุกหน่อยนะคะเผื่อว่าจะเอาเป็นโจทย์ปัญหาในการเมาส์มอยต่อไปค่ะผู้ชมค่ะโอเคค่ะและนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม